มาพ่อ มาอาจ้าเอาจ้า เอามาเอามาให้พ่อ จ้า เอามาให้พ่อ เอามาเอามาเร็ว เอามาให้พ่อก่อน <laughs> อาจ้า จ้า เอามาเอามามาโอเคเอามาไหมเอามาให้พ่อก่อนเอามาให้พ่อก่อนก็จะเอาอาจ้าเอาเร็วจะเอาก่อนจะหันหน้า <laughs> เอาเป็นแนวอื่นเลยนี่นะเฮ้ย เอามาเอามา อาจารย์เอาเปียกเบิร์ดปุระจ้า จ้าก่อนจ้าเล่นน้ำลายเอ้ยเอาจ้าเอาจ้าเอาไหมจ้า จ้าดีๆสิจ้าสวยๆเฮ้ยเนาะ เอาพอแล้วบ๊ายบายเอามา
ไม่พอ
เอาอีกเหรออาจ้าจ้า เอาโอเคโอเคอ่ะหนูอยากจ้าเอาเฮ้ยไปฉันไปเล่นเอาหนูจะทำความสะอาดแล้ว หนูทำความสะอาดบ้านแล้วหนูไม่เล่นกับพ่อแล้วโอเคอ่ะกด ปั่นเลยเด้อโอเคเอามากัน โอเคเอามา จ้า พูดด้วยจ้าก่อนจ้า เอา ไปแบบนี้ไปทำความสะอาดอ่ะปัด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 กันเด้อ
<laughs>
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า เอ้ยเอาจะไปเอาอย่าง